ที่ห้องประชุมโรงแรมอมรีพัทยาค่ะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดโครงการประชาสัมพันธ์ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติที่ประกอบธุรกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยาค่ะพร้อมปาฐกถาพิเศษเรื่องแนวทางการอำนวยความสะดวกแก่นักลงทุนชาวต่างชาติเพื่อสร้างความเชื่อมั่นการลงทุนในประเทศไทยเพื่อประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจของศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำนักงานปปท.สำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติค่ะทั้งนี้นะคะกองการต่างประเทศสำนักงานปปท.ได้มีการจัดโครงการประชาสัมพันธ์ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทยที่จังหวัดชลบุรีเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีนักลงทุนชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมากดังนั้นการแนะนำบทบาทภารกิจของสำนักงานปตท.จะเป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำนักงานปปท.สำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนในการกระตุ้นและสร้างความเชื่อมั่นในการตัดสินใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยทั้งยังเป็นการขับเคลื่อนเครือข่ายการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐในการให้ความช่วยเหลือกรณีชาวต่างชาติไม่ได้รับความสะดวกในการประกอบธุรกิจและปิดช่องทางค่ะหรือโอกาสที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะทุจริตเรียกรับเงินสินบนจากชาวต่างชาติค่ะ